สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องทูนสาวลาวอีกแล้ว มื้อนี้น้องทูนสิมาตำข้าวปุ้นใส่กุ้งเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมน้องทูนเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ไปรับชมนำน้องทูนเลย ใส่กุ้งลงไปเลยพี่น้อง มืดๆ เด้อพี่น้องเด้อ น้องทูนขอเพิ่มแสงหน่อย ใส่น้ำจิ้มลงไปแล้วพี่น้อง บ่ได้ตำเด้อพี่น้อง โคเลโคเลเอา โอ้ย หอม สีสันน่ากินบ่พี่น้อง ครกลอยตอนนี้ เทแล้วพี่น้อง ตำขนมจีนใส่กุ้ง โอ้โห สีสันน่าเผ็ดอีหลีพี่น้อง ตำขนมจีนใส่กุ้งยั่วๆ จ้า พริก 20 เม็ด ผักก็มีอยู่ ผักกาด ผักกาดหอมนี่แหละพี่น้อง อย่างเดียวเด้อมื้อนี้ นี่พี่น้อง หน้าตาสีสันน่ากินเลย เผ็ดๆ น้องทูนก็ขอโตไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องทูนนำเด้อ ช่องน้อยๆ ผิดพลาดหม่องใดก็น้องทูนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แซ่บๆ